กล่าวถึงพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราชหรือเจ้าสุริยะพระราชโอรสของพระเจ้าต่อนคำ ประสูติเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก หลังจากที่พระเชษฐาของพระองค์แย่งชิงราชสมบัติกัน นับแต่พระบัณฑิตโพธิสารราชสวรรคต พงได้ซ่องสุมกำลังอยู่ในป่าและได้ยกทัพเข้ามาตีเวียงจันทน์ ใน พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด และเป็นฝ่ายที่ยึดครองเวียงจันทน์ได้และขึ้นครองราชย์ขณะที่พระชนได้ ยี่สิบห้า ชันษา พระองค์ครองราชสมบัติจนถึง พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบแปด เป็นรัชกาลที่ยาวนานและสงบสุขรัชกาลหนึ่ง ในสมัยของพระองค์มีชาวยุโรปเดินทางเข้ามาถึงล้านช้าง ดังที่ปรากฏในบันทึกของเจอร์ราด วาน วูสตอฟ เอกสารบันทึกของชาวตะวันตกที่เดินทางเข้ามาในลาวยุคแรก เจอร์ราด วาน วูสตอฟเป็นพ่อค้านักสำรวจชาวฮอลแลนด์ และบันทึกของบาทหลวงมานี่หรือคุณพ่อมารินี พระองค์ได้มีการทำศึกสงครามครั้งใหญ่กับอาณาจักรอยุธยาอยู่หลายครั้ง และสุดท้ายล้านช้างเป็นฝ่ายชนะ ส่งผลให้อยุธยาสูญเสียเสบียงและกำลังพลไปอย่างมหาศาล กับการทำสงครามพ่ายแพ้ต่อล้านช้าง ซึ่งส่งผลให้อยุธยาบอบช้ำอย่างหนัก ไม่สามารถขยายอิทธิพลไปยังหัวเมืองอื่นๆได้อีก อีกทั้งยังสูญเสียประเทศราชภายใต้อำนาจบางแห่งอีกด้วย นอกจากนี้พระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช ยังนำทัพล้านช้างไปตีเมืองพวน และกวาดต้อนไทพวนเข้ามาไว้ในเวียงจันทร์เป็นจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา อีกทั้งยังมีเมืองเชียงรุ้งเข้ามาสวามิภักดิ์ขอเป็นเมืองขึ้นกับท่านอีกด้วย และพระองค์ได้สั่งประหารเจ้าราชบุตร พระราชโอรสในข้อหาลักลอบเป็นชู้กับพระชายาของพระองค์ ทำให้เมื่อพระองค์สวรรคตจึงขาดรัชทายาทที่ชัดเจน มีแต่พระราชนัดดาที่ทรงพระเยาว์ทำให้เกิดความปั่นป่วนและแย่งชิงเชื้อพระวงศ์มาเป็นพวกตน บางองค์ได้หลบหนีออกจากราชอาณาจักร การแย่งชิงราชสมบัติหลังการสมรสของพระเจ้าสุริยวงศานำไปสู่การแยกอาณาจักรล้านช้างเป็นสามอาณาจักรในที่สุด ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในอาณาจักรล้านช้าง เป็นสาเหตุให้เกิดหมู่บ้านสิงห์หรือบ้านสิงห์โคกสืบมาจนถึงปัจจุบัน ท้าวความถึงเจ้าพระตาเจ้าพระวอ กำเนิดมาจากสายนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน ได้สู้รบกับเจ้านครเวียงจันทร์ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกัน รบหลายครั้งและชนะทุกครั้ง จึงเป็นเหตุให้เบื่อหน่ายท้อแท้ต่อสงครามและการสู้รบ จึงสั่งการให้พรานป่าเดินสำรวจพื้นที่ที่จะตั้งบ้านเมืองใหม่ เมื่อพรานป่าเดินสำรวจเสร็จ แจ้งเหตุให้ทราบแล้ว เจ้าคำสู่เจ้าคำโสเจ้าคำขุยเจ้าคำสิงเจ้ากำท้าวอินทิสานพญาเมืองแสนพญาเมืองจันทร์ เมืองขวา เมืองแพนเมืองหาญเมืองราม เมืองซอง พราหมณ์คณาจารย์สี่คน หมอหนหูหา พระมหาเซียงสาซานนซาเน็ต จึงได้ลาพระตาพระวอโดยคุมไพร่พลจำนวนมาก มาตามลำน้ำพองหนองหานภูสนา บริคน ดงหลวง ดงแม่เปรต ดงหมู่ ดงเข่ง บางอี บางทราย ด่านแต้ภูสูง ดงหัวช้าง เมื่ออพยพไปรอนแรมมาถึงดงหัวช้าง ได้พบกระดูกช้างกองรวมกันเป็นกองใหญ่ จึงได้ชื่อว่าดงหัวช้าง ปัจจุบันเรียกว่าโนนหัวช้าง จึงได้พากันพักแรมและสำรวจพื้นที่ ได้พบเจดีย์องค์หนึ่ง เรียกว่าพระธาตุองอาจกบาลหลวง พร้อมทั้งสิงห์หินหนึ่งตัว จึงได้ทำพิธีเสี่ยงทายขอสร้างเมืองใหม่ แต่จับฉลากได้หิน จึงไม่ได้สร้างเมืองใหม่ขึ้น แต่สั่งให้สร้างเป็นหมู่บ้านขึ้นแทน ชื่อว่าบ้านสิงห์ และสร้างวัดชื่อวัดศรีธาตุ โดยมีเจ้าคำขุยเป็นหัวหน้าบ้านคนแรก หลังจากสร้างบ้านสิงห์โคกเสร็จ และได้ให้เจ้าคำขุยเป็นหัวหน้าบ้านปกครอง ได้พักอาศัยพอสมควรแก่เวลาแล้ว จึงออกค้นหาพื้นที่เพื่อที่จะใช้สร้างเป็นเมืองอีกครั้ง จึงออกเดินทางพร้อมบริวารจำนวนมาก และได้พบทำเลที่เหมาะสมบริเวณบ้านสิงห์ท่า จึงสร้างเมืองใหม่ขึ้นที่บ้านสิงห์ท่า คือเมืองยโสธรในปัจจุบัน และได้พบสิงห์หินอีกหนึ่งตัวด้วย ซึ่งเป็นเพศเมีย